ผมเห็นหลายคนเลย ตอนขึ้นเวทีหรือตอนพูดเนี่ยนะโอ้โห อย่างกับต้มยำกุ้งเลยแซ่บมากแซ่บมาก ตอนการกระทำของมันนะเหมือนแกงจืดเลยไม่ทำไม่ได้ สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วครับ EP ที่ 32 ครับ วันศุกร์ที่ 12 มีนาคม 2564 ครับ วันเวลาผ่านไปเร็วมากครับ นี่ก็มาครึ่งเดือนของเดือนมีนาแล้วครับ ก็วันเวลาไม่เคยรอใครจริง ๆ เลย ข้างหลังผมก็จะเป็นเขื่อนครับ ซึ่งตอนนี้ก็น้ำเต็ม เพื่อนๆครับ ในแต่ละ EP แต่ EP ที่ผ่านมาเนี่ยครับ เราก็จะพูดถึงเรื่องแรงบันดาลใจ กับการที่เราจะ ทำอย่างไรให้ชีวิตประสบผลสำเร็จ จริงๆคุณครับคือ คำว่าสำเร็จเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเงินทองมากมายก่ายกอง นะครับ คำว่าสำเร็จในความรู้สึกของผมนะครับผมรู้สึกว่า เรามีเงินที่ไม่เดือดร้อน มีเวลาให้กับตัวเราเอง แล้วก็มีเวลาให้กับคนครอบครัว ก็อยากจะกินก็กินได้ อยากจะเที่ยวก็เที่ยวได้ อยากจะซื้ออะไรก็ซื้อได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องรังเล ผมคิดว่าอันเนี้ยก็น่าจะเรียกว่าเป็นอิสรภาพจริงๆแล้วเพราะฉะนั้นคำว่าอิสรภาพทางการเงินเนี่ยครับบางทีบางคนบอกต้องมีเงินเดือนหนึ่งเป็น10 ล้าน100 ล้าน แต่ถ้าเกิดคุณมีรายจ่ายเดือนหนึ่ง10 ล้าน100 ล้านมันก็หมดเหมือนกัน แต่ถ้าวันนี้คุณมีรายได้สักเดือนละ200,000 บาท แต่ว่าคุณมีรายจ่ายเรียบร้อยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยก็เหลือประมาณสัก100,000 บาท คุณยังเหลือ 100,000 บาทเนี่ยอันเนี้ยเราก็น่าจะเรียกว่ามีอิสรภาพทางการเงินละ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็เป็น EP ที่3เบ็ดเราก็ไปเจอกันที่ บึงโขงหลงบึงกาฬนะครับ ก็ ดีครับ ผมก็ได้ไปปีนเขาได้ไปดูที่ถ้ำนาคา ก็เป็นอีก หนึ่งรสชาติของชีวิตซึ่งสนุกสนานทีเดียวนะครับ แล้วก็ท้าทายมาก EP ที่ 32 เนี่ยครับเราจะว่าด้วยเรื่องอะไรดี เพื่อนๆครับ คุณรู้ไหมเขาบอกว่านิสัยของคนอ่ะมันเหมือนต้นไม้ ชื่อเสียงของคนเนี่ยครับมันเหมือนเงาของต้นไม้ นะฮะชื่อเสียงเหมือนเงาต้นไม้ก็คือ นั่นบอกว่าถ้านิสัยของคุณเนี่ย มันตรง เงาของคุณมันก็ตรง ถ้านิสัยของคุณคด เงาของคุณก็คด ชื่อเสียงของคุณก็คด นะเพราะนั้นสำคัญมากเลยเขาบอกว่าบางที เราจะประสบถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะครับ มันดูที่การกระทำเรื่องนิสัยของเรามากกว่า ว่าเราจะพาตัวเองได้ไปไกลได้แค่ไหน บางคนนี่นะครับเก่งมากนู่นนั่นนี่เยอะแยะมากมาย แต่นิสัยและการกระทำไม่สามารถที่จะรักษาระดับของตัวเองได้ ทีนี้เนี่ยผมอยากจะพูดว่าเพื่อนๆครับ คุณรู้ไหมมนุษย์ทุกคนเกิดมาแล้วต้องตายเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้ามันจะไม่ธรรมดาเลยนะ ถ้าคุณไม่สามารถสร้างชื่อเสียงเกียรติยศอะไรไว้ในขณะที่คุณยังมีชีวิตอยู่ คุณรู้ไหมการที่คุณไม่สามารถสร้างชื่อเสียงและเกียรติยศของคุณไว้ในตอนที่คุณยังมีชีวิตอยู่เนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดามากๆ เพราะอะไรคุณรู้ป่ะ เพราะมนุษย์ทุกคนสามารถสร้างชื่อเสียงและเกียรติยศของเขาได้ มากหรือน้อยสามารถทำได้ทั้งนั้นเลยครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างขอให้เป็นชื่อเสียงและเกียรติยศที่ดีนะ เพราะนั้นผมเชื่อว่ามันจะเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาเลย ถ้าเกิดคุณไม่ทำอะไรไว้ในตอนชีวิตอยู่ นั่นสิ่งที่คุณเกิดมาเนี่ย ชีวิตของคุณเนี่ยคือทิ้งไปเปล่าๆเลย เพื่อนๆครับจำไว้นะครับว่า ปากดีจะมีคนรัก แม่ผมสอนบอกว่า ไหนๆจะพูดทั้งทีแล้วอะก็พูดให้คนรักสิ จะพูดให้คนเกลียดทำไมนี่คือคำสอนของแม่ผมที่สอนผมไว้ แม่ผมบอกว่า น้ำผึ้งหนึ่งช้อนสามารถล่อแมลงได้มากกว่าน้ำส้มหนึ่งไหอีกเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ผมจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เรานึกถึงผู้ที่ฟัง เพราะฉะนั้นการที่เราจะพูดให้คนรักเนี่ยผมว่ามันดีกว่าพูดให้คนเกลียด คุณว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยนะครับรู้นะว่าอะไรผิดชอบชั่วดีแต่บางคนฝืนใจไม่ได้อดใจไม่ได้ เพื่อนๆครับ หลายคนชอบบ่นโลกนี้ไม่ยุติธรรมโลกมืดโลกไม่รักโลกเห็นแก่ตัวนะครับโลกใบนี้ช่างโหดร้ายช่างไม่ยุติธรรมกับเราเลยคุณรู้ไหมมนุษย์ทุกคนที่ชอบบ่นเรื่องพวกนี้นะ ส่วนใหญ่เนี่ยสมองอ่ะก็จะทำร้ายเขาเพราะตอนที่คุณกำลังบ่นอ่ะสมองมันก็จะกลายเป็นเรื่องลบมันจะกลายเป็นหมอกดำแล้วก็หลุมดำ เพราะนั้นเมื่ออะไรก็ตามที่คุณกำลังบ่น ในเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยนะครับนั่นแหละสมองกำลังทำร้ายคุณ เพราะฉะนั้นเมื่อตอนที่คุณกำลังบ่นหรือคุณสมองกำลังทำร้ายคุณเนี่ยช่วงนั้นน่ะ สมองคุณเนี่ยมันจะกลายเป็นทึบมืดแล้วก็ดำคุณลองสังเกตตัวเองดูสิวันไหนที่คุณอารมณ์ร้ายๆโมโหแล้วคุณบ่นนู่นนี่เนี่ยคุณครับสมองคุณจะถูกปิดกั้นไปหมดเลยมันจะกลายเป็นความมืด แล้วเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดสมองคุณโล่งเมื่อไหร่น่ะคุณจะฉลาดขึ้นทันที เพราะนั้นเนี่ยเขาถึงบอกว่า positive thinking กับ negative thinking เนี่ยสำคัญมากๆเลยเพราะนั้นอย่าให้ทัศนคติ หรือมุมมองที่ร้ายๆมาบดบังความฉลาดของเรา เพื่อนๆครับจนถึงวันนี้นะผมอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนที่กำลังดู EP นี้อยู่เนี่ยนะครับ ผมอยากจะบอกว่าสำคัญมากชีวิตของเราเนี่ย เราต้องมี high standard high standard คืออะไรฮะมาตรฐานที่สูง คุณครับไม่ได้หมายว่าเราเป็นคนที่ไม่มีรายได้หรือเราเป็นคนที่ จนหรือไม่มีการศึกษาแล้วเราไม่สามารถยกระดับเราได้เรื่องไม่จริงเลย การยกระดับตัวเราเองเนี่ยมันอยู่ที่ความคิดของเราสมองเราแล้วก็การกระทำของเราเขาบอกว่า ให้คุณมีเก่งแค่ไหนนะให้คุณมีสติปัญญาแค่ไหนให้คุณเป็นคนฉลาดแค่ไหนนะ คุณรู้วันที่ดำรงอยู่ได้ในโลกใบนี้คือการกระทำของเรา หลายคนที่ผมรู้จักมา20กว่าปีนะบางคนเก่ง ฉลาด มีสติปัญญาพูดเก่งมากเลยแต่สุดท้ายเนี่ยครับเขาเอาตัวเขาเองรอดไม่ได้เพราะอะไรฮะเพราะการกระทำของเขาเอง เพราะนั้น high standard ที่ผมกลับมาที่ high standard เพราะว่าการยกมาตรฐานชีวิตของเราสูงขึ้นเนี่ย มันสำคัญอะไรฮะมันสำคัญที่ทำให้เราจุดยืนของเราเนี่ยครับ เรายืนอยู่บนจุดที่เราจะไม่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยประสบกับเรื่องที่มีคุณภาพต่ำๆโดยที่เราไม่สมควรจะต้องเจอ กับเรื่องตรงนั้น ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปอยู่ในกลุ่มของคนที่ ติดยาบ้าค้ายาอีหรือทำผิดกฎหมายเนี่ยมันก็จะทำให้มาตรฐานชีวิตเราต่ำแล้วถ้าสมมติว่าเราโดนตำรวจจับหรือว่าข้อผิดพลาดเหล่านี้ของกฎหมายที่จับเรามาได้เนี่ยมันก็ทำให้เราต้องเข้าไปอยู่ในคุกในตารางนั่นมันยิ่งทำให้เราตกต่ำมากขึ้นเลยเพราะนั้นสำคัญที่สุดคือเราจำเป็นต้องยกมาตรฐานตัวเองขึ้นมานะฮะ เพื่อนๆครับ ทีนี้มนุษย์ทุกคนเนี่ยมันจะมีช่วงโง่ช่วงฉลาดช่วงลำบากช่วงดีมีเยอะแยะมากมายถ้าสมมติช่วงที่เราโง่นะคุณนะเราจะรู้สึกว่าสมองเชื่องช้า นะครับอ่อนไหวอ่อนแรงท้อแท้และสิ้นหวัง แล้วเราจะทำอะไรประสบผลสำเร็จได้ยากมากถ้าเป็นช่วงที่เราโง่แต่ถ้าเป็นช่วงที่เรากำลังสนุกกับงานนะ เราจะรู้สึกว่า งานนั้นประสบผลสำเร็จได้ง่ายไม่เชื่องช้าแล้วรู้สึกว่า ความสำเร็จใกล้เข้ามาแล้ว ในเวลาเดียวกันถ้าเกิดสมมติว่าช่วงที่คุณกำลังรู้สึกว่ามันยากลำบาก นะครับคุณจะเข้าโหมดคำว่าลังเล ทำอะไรก็รู้สึกยากเจออุปสรรคเจอปัญหาไปหมดแล้วมีแนวโน้มว่าจะล้มเหลวด้วย แล้วยิ่งบางคนนะคุณนะพอผิดพลาดอะไรหน่อยนะแล้วไม่สำเร็จสักหนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างเนี่ยก็จะเริ่มด่าฟ้าด่าดินทำไมไม่ช่วยทำไมไม่นู่นไม่นี่อันนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยเพราะนั้นเพื่อนๆผมอยากจะบอกว่า เขาบอกว่าถ้าวันนี้คุณต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่นอยู่ตลอดเวลานะผมบอกคุณได้เลยคุณจะพบกับความรุ่งโรจน์ได้ยากมากถ้าคุณมัวแต่พึ่งพาอาศัยคนอื่นนะ เพราะนั้นเพื่อนๆครับ เขาบอกว่า มนุษย์ทุกคน ต้องมีปมของชีวิตปมของปัญหาเอาละผมยกตัวอย่างเรื่องธุรกิจของเรากันละกันธุรกิจซูเลียงเราเนี่ยนะครับ อย่างวันนี้ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องการเป็นผู้นำนะครับขององค์กรทุกคนต้องเป็นผู้นำนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มชวนใครก็ตามมาทำธุรกิจนั่นแสดงคุณเริ่มเป็นผู้นำละ นะครับไม่ว่าจะเป็น SE หรือเป็น DS นะแค่คุณชวนใครก็ตามมาทำธุรกิจร่วมกันแสดงว่าคุณเป็นผู้นำกันละเขาก็จะดูคุณเพื่อนครับคำว่าผู้นำเนี่ยครับสำคัญมากเลย การกระทำตน แต่ผมอยากจะบอกว่ามนุษย์ทุกคนไม่มีคนไหนเลยสมบูรณ์แบบ 100% ให้คุณดี 99% คุณขาดอยู่ 1% แต่ถ้าคนที่เขารักคุณนะ เขาจะพูดถึง 99% แต่ถ้าคนที่เขาเกลียดคุณเนี่ยเขาก็จะเอา 1% ของคุณนั่นแหละมาด่าคุณ เพราะนั้นผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าในความทัศนะของผมนะ ผมรู้สึกว่าผมต้องรักคนที่เกลียดผม คุณฟังแล้วงงไหม ผมต้องรักคนที่เกลียดผมเพราะอะไรมาเพราะคนเหล่านั้นที่เกลียดเราเนี่ยเขาจะเป็น FC ให้เราเพราะเขาชอบส่องดูเรา เพื่อนๆครับวันนี้เนี่ยครับเราทำธุรกิจเครือข่ายถ้าสมมติเราเจอปมปัญหานะสำคัญที่สุดคืออะไรมาเราต้องช่วยกัน แกะปมปัญหานี้ออกไม่ใช่มาช่วยกันเกี่ยวขมุนเกี่ยวขมุนเกี่ยวขมุนเกี่ยวให้ปัญหานั้นยิ่งแน่นยิ่งขึ้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าคุณอยู่ในองค์กรหนึ่งนะแล้วเจอปัญหาร่วมกันนะแล้วคุณไม่ได้ช่วยกันทำให้ปัญหานั้นมันเกลียวแน่นขึ้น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 นั่นแสดงว่าคุณไม่ได้ช่วยในการที่จะคลี่คลายปัญหาเลยไม่ว่าจะเป็นองค์กรธุรกิจหรือองค์กรอะไรก็ตามหรือองค์กรในครอบครัวก็ตามนะครับถ้าคนในครอบครัวนะครับมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วทุกคนช่วยกันแกะช่วยกันนะมันก็จะปมนี่ก็จะคลาย ฮะเพราะนั้นคุณครับไม่มีองค์กรไหนอะไรเลยที่มันจะไม่มีปัญหาแต่ว่าคนในองค์กรสำคัญมาก คุณรู้ไหมผมอยากจะบอกว่ามันมีใจอยู่สองอย่างคือใจปลอมๆกับใจหนักๆถ้าวันนี้องค์กรของคุณเนี่ยครับมีคนที่ใจปลอมๆไฟมันจะลามทุ่งได้เร็วมาก ไฟลามทุ่งคืออะไรฮะคนใจปลอมๆพอเจอปัญหานิดนึงก็มันก็โทรศัพท์คนนู้นมันเป็นอย่างนี้เปล่ามึงเป็นอย่างนี้หรือเปล่ามึงรู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่ามึงรู้สึกอย่างนี้หรือเปล่านะฮะมันจะกลายเป็นไฟลามทุ่งเลย นั่นคือคนที่ช่วยกันพหมุนเกลียวปัญหาให้มากยิ่งขึ้นเนี่ยผู้นำพวกนี้เขาเรียกใจปลอมๆนะครับแล้วไฟมันจะลามทุ่งอย่างเร็วมาก แต่ถ้าคนที่มีใจหนักแน่นนะ มันจะไม่สะทกสะท้านกับปัญหาที่เกิดขึ้นเขาจะมีแนวคิดแนวปฏิบัติที่เชิงบวกเขาต้องคิดแล้วอ๋อมันเกิดปัญหาแบบนี้เพราะอะไรมันเกิดจากส่วนรวมหรือเปล่าหรือแบบไหนอย่างไร คนที่มีคนใจหนักๆเขาจะเหมือนอะไรเหมือน10 ล้อฮะที่มันขับฝ่า อากาศธาตุซึ่งไม่รู้สึกว่าเกิดอะไรขึ้นเลย เนี่ย เพราะนั้นผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าคุณครับสำคัญมากๆเลยนะถ้าคุณจะทำธุรกิจในองค์กรเครือข่ายของคุณไม่ว่าจะเริ่มต้นจากองค์กรครอบครัวหรือองค์กรในการทำธุรกิจก็ตามถ้าคุณเป็นคนใจปลอมๆเนี่ยนะครับผมบอกคุณนะองค์กรคุณพังหมดเลย เฮ้ยทำไมทำแล้วไม่ได้เงินวะมึงรู้สึกไหมว่าทำแล้วไม่ได้เงินเฮ้ยมึงรู้สึกไหมเป็นอย่างนั้นเฮ้ยมึงรู้สึกเป็นอย่างนี้โอ้โหไปใหญ่ นะครับเพราะนั้นคุณ ใจต้องหนักๆนะการที่คุณจะเป็นผู้นำคนอ่ะถ้าใจคุณปลอมนะผมบอกคุณนะองค์กรคุณจะจบถ้าวันนี้คุณไม่มีคำว่าอดทน ผมบอกคุณนะถ้าคุณไม่มีคำว่าอดทนโดยเฉพาะคุณเป็นผู้นำนะ คุณจะไม่มีอะไรติดตัวเลย คุณเชื่อผมไหมเพราะอะไรฮะเพราะว่าถ้าเราไม่มีคำว่าอดทนจริงๆเนี่ยเราจะไม่มีอะไรติดตัวผมอยากจะบอกว่า โดยเฉพาะเป็นผู้นำนะ ผู้นำหลายคนนะตลอด24 ปีที่ผ่านมาผมเห็นหลายคนเลย ตอนขึ้นเวทีหรือตอนพูดเนี่ยนะ motivate เนี่ยนะโอ้โหอย่างกับต้มยำกุ้งเลยแซ่บมากแซ่บมากโอ้โหนู่นนั่นนี่มากแซ่บมาก แต่ตอนการกระทำของมันนะเหมือนแกงจืดเลย ไม่ทำไม่ได้ เพราะนั้นคุณฮะคุณอย่าคิดว่าบางคนเนี่ยโอ้โห motivate เก่งนู่นนั่นเก่งแล้วเขาจะทำอะไรเก่งนะไม่จริงเลย ผมไม่ค่อยชอบฟังคน พูดเก่งสักเท่าไหร่นะผมชอบดูคนทำเก่งมากกว่า เพราะว่าคำพูดน่ะมันไม่ได้มีผลลัพธ์ไง เนี่ยแต่การกระทำต่างหากที่มันทำให้เกิดผลลัพธ์ขึ้นมาดังนั้นวันนี้คุณจะเป็นนักพูดที่ฝีปากแซบเหมือนต้มยำกุ้ง แต่ว่าถ้าเกิดคุณการกระทำของคุณเป็นแกงจืดเนี่ยนะครับผมบอกคุณนะวันหนึ่งลูกทีมของคุณจะหายไปเรื่อยๆๆโหผู้นำกูแม่งเก่งแต่พูดแต่ทำไม่เป็น นะครับเพราะฉะนั้นคุณครับผมอยากจะฝากไว้ 3-4 ข้อสำหรับผู้นำนะอันที่หนึ่งเลยเขาบอกว่า 1คุณต้องเป็นคนจัดการอะไรได้สุขุมกว่า จัดการทุกเรื่องได้สุขุมกว่าอันที่สองเนี่ยคุณเขาบอกว่าคุณจำเป็นมากที่ต้องมีขันติ มีความรับผิดชอบในทุกๆเรื่อง ที่ทนทานกว่า อันที่3คุณต้องคิดน้อยแต่เข้าเป้ามากกว่า อันที่4คุณต้องขจัดปัดเป่าเรื่องพวกขี้ผงต่างๆเหล่านี้ได้เร็วกว่า มา เรามาแตกความนิดนึงถ้าวันนี้คุณจะเป็นผู้นำคนหนึ่งนะแล้วคุณอยากจะประสบความสำเร็จโดยตัวคุณเองและก็ลูกทีมของคุณและทีมงานคุณเนี่ยถ้าคุณจัดการอะไรไม่ได้สุขุมกว่านิดนึงก็โวยวายโวยวายโวยวายทำเป็นอย่างนี้แต่เป็นอย่างนี้ พวกเราต้องรวมตัวครับเราต้องรวมกลุ่มกันอะไรเงี้ยนั่นแสดงว่าผมบอกคุณนะองค์กรคุณจะพังทันทีอันที่หนึ่งคุณต้องจัดการให้ได้สุขุมกว่า เกิดอะไรขึ้นคุณต้องบอกใจเย็นๆมันมีแบบนี้มันเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรแบบไหน นะครับอันที่สองเนี่ยคุณต้องมีขันติมีความรับผิดชอบในทุกๆเรื่องที่ทนทานกว่า คุณครับคนเราเนี่ยมันต้องมีขันติต้องมีความอดทนมีความรับผิดชอบในทุกๆเรื่องที่ทนทานกว่า ผมโคตรทนนะทนจนบางคนที่บอกแม่งหน้าด้านเปล่าวะแต่ไม่เราอดทนครับเราทนทานกว่าอันที่สามคิดให้น้อยกว่าแต่เข้าเป้ามากกว่าบางคนคิดมาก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 แต่มันละเลยเป้าออกจากเป้าไปเยอะเลย นะครับอันที่สี่ที่กี้ผมบอกคุณก็คือขจัดปัดเป่าเรื่องต่างๆเร็วกว่านะครับเรื่องอะไรที่ไม่ดีรีบเอาออกไปเอาไปอย่าให้ไปถึงข้างล่างอย่าให้ไปถึงลูกองค์กรอย่าให้ไปถึงอะไรเลยเพราะนั้นคุณครับในทุกองค์กรมันมีเรื่องที่ดีเรื่องไม่ดีเอาเป็นว่าคุณลองเปรียบเทียบชั่งดูว่ามันเป็นเรื่องดีกว่าหรือไม่ดีกว่า ใช่ไหมฮะอย่างที่ผมบอกคุณนะ ให้คุณดี 99% 1% ที่คุณไม่ดีคนไม่รักคุณมันเข้า 1% นั้นมาด่าคุณอยู่ดี นะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับเขาบอกว่าปราศัยให้ถูกการ นะครับ ปราศัยให้ถูกการปาณีให้ถูกอารมณ์ แล้วก็โมโหให้สมกับอำนาจตน คุณครับตกลงเนี่ยผมอยากรู้นะว่าตกลงคนมันบ้าอำนาจหรืออำนาจมันทำให้คนบ้า เพราะฉะนั้นคุณครับ ปราศัยให้ถูกการพูดอะไรเนี่ยให้รู้จักจังหวะ กาลเทศะ คุณจะเป็นคนที่ได้รับการต้อนรับอย่างดีปาณีให้ถูกอารมณ์คุณครับบางคนเนี่ย มันสมควรที่จะได้รับการเมตตาหรือปาณีไหมใช่ไหมครับหรือสมควรที่จะถูกลงโทษไหมเพราะนั้นอีกอันที่สามก็คือ โกรธนะให้สมกับอำนาจตนบางคนเนี่ยครับคุณมีอำนาจแค่นี้แต่โกรธแค่นี้เลย นะครับตกลงเนี่ยอำนาจมันทำให้คนบ้าหรือคนมันบ้าอำนาจกันแน่นะ สุดท้ายอยากจะฝากไว้สัก3ข้ออันที่หนึ่งเขาบอกว่า นก คุณรู้จักนกใช่ไหมฮะ นกที่มันพูดได้จะบินไม่สูงพวกนกแก้วนกขุนทองพวกนี้มันบินไม่สูงเพราะอะไรความหมายของผมก็คือพวกขี้โม้ช่างพูด ไฟลาม พวกนี้บินไม่สูงหรอกเพราะพวกนี้ขี้โม้ คุณลองไปสังเกต คนในองค์กรคุณสิหรือว่าผู้นำใครสักคนหนึ่งก็ได้คุณลองไปสังเกตดูพูดเก่งอ่ะก็คิดผมบอกไงพูดเนี่ยเหมือนต้มยำกุ้งแต่การกระทำแม่งแกงจืดไง เพราะฉะนั้นพวกนี้ขี้โม้อย่าฟังเยอะ เราดูการกระทำ อันที่สองเขาบอกว่าเขาบอกปีศาจมันจะนอนอยู่ในหีบของคนตนี ปีศาจจะนอนพักอยู่ในหีบของคนตนีก็คือพวกขี้เหนียวอะคุณ จะกินอะไรสักอย่างนึงก็จะโทรคนนู้นคนนี้คนนี้เรียกเอาคนที่มาช่วยกันจ่ายเงินแต่ถึงเวลาจ่ายเงินเข้าห้องน้ำทุกที ทั้งที่มีตังค์นะฮะเพราะนั้นคุณพวกตนีนะฮะ ชวนทำอะไรนู่นนั่นนี่ไม่ยอมเลยนะครับอะไรก็ตามที่เป็นฟรีกูเอาก่อนเลย พวกตนีพวกนี้มีปีศาจนอนอยู่ในหีบนะครับของความตนีของเขา อันที่สามเขาบอกว่า ความโกรธเมื่อคุณโกรธแล้วเนี่ย คุณมักจะถูกปิด ตาปิดหูเปิดปาก พวกนี้คือขี้โกรธสามขี้นะคุณขี้โม้ขี้เหนียวและขี้โกรธ นะฮะ ครับผมก็สุดท้ายก็อยากฝาก FC สาวๆของผมละ FC สาวๆผมฟังดีๆนะ เขาบอกยุคสมัยนี้เนี่ย เป็นโสด ไม่น่ากลัวเท่ากับจนไม่มีคู่ครองแต่ขอให้มีสตังค์สำคัญกว่าเขาบอกว่าแผลเล็กๆที่มันเกิดจากตามร่างกายเรานะแผลเล็กๆที่เกิดจากร่างกายเราเนี่ย เราไม่ทายานะอย่างน้อยสุด 2-3 วันมันจะค่อยๆรักษาตัวมันเองมันจะค่อยๆหาย แต่ถ้าแผลเล็กๆที่อยู่ข้างนอกร่างกายเราเนี่ยเราเอามีดค่อยๆกรีดมันแล้วเราค่อยๆแหวกแผลออกมาเนี่ย มันก็จะทำให้แผลนี้เรื้อรังหายยากนะครับอาจจะต้องถึงขั้นต้องเสียชีวิตเลยก็มีอาจจะเป็นบาดเจ็บแบบนี้ก็มีนะครับอันนี้คือแผลภายนอกเช่นเดียวกันคุณแผลภายใน แผลภายในนิดเดียวนะคุณนะ แผลภายในนิดเดียวมันอาจจะปิขาด หรือเรื้อรังหรือทำให้เราหมดความเป็นมนุษย์ไปเลยก็ได้ จากอะไรฮะจากการที่คุณย้ำคิดย้ำทำย้ำเตือนย้ำตัวเอง เพราะนั้นคุณครับในโลกใบนี้มันไม่มีใครที่จะ สมอารมณ์หมายไปทุกๆคนหรอกนะ ก็ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ยอมแพ้ เราไปดูต้นตอของใครก็ตามที่มันทำให้เราต้องเจ็บปวดนะครับถ้ามันไม่ได้มันไม่ใช่ก็ปล่อยไปเถอะคุณ นะฮะคุณเขาก็บอกว่าการปล่อยวางเนี่ย ไม่ต้องถามเหตุผล ถ้าเราจะปล่อยวางนะครับช่างมัน เพราะนั้นสาวๆครับอย่างที่ผมบอกเนี่ยคุณนะ การเป็นโสดไม่น่ากลัวเท่ากับความจนนะครับเพราะนั้นไม่มีตังค์น่ากลัวกับไม่มีคน นะฮะก็ขอขอบคุณขอฝาก EP ที่32นี้ไว้ กับเพื่อนๆทุกคนนะครับเราพบกันครั้งต่อไปใน EP ที่33ในสัปดาห์หน้านะครับขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าชอบก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ นะครับถ้าอยากจะสนับสนุน EP ของผมก็ช่วยกด Subscribe ถ้าอยากจะให้ EP นี้ยืนหยัดต่อไปก็ช่วยสั่นกระดิ่งติ๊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 งหน่อยนะครับขอขอบคุณสำหรับ EP นี้นะครับแล้วเราพบกัน EP ครั้งต่อไป33นะครับขอบคุณสวัสดีครับผม
นกที่พูดได้ มักจะบินไม่สูง คือพวกขี้โม้ บางครั้งตอน motivate ตอนพูดแซ่บเหมือนต้มยำกุ้ง แต่ตอนทำจริงๆแม่มันก็แค่แกงจืดดีๆนี่เอง ฝากไว้ให้คิดกับพวกขี้โม้